เอาเลยครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นข่าวของทางแกเร็ธ เบลนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทางสโมสรเชลซีนะอันนี้เป็นการรายงานจาก Daily Express นะครับสื่อของทางอังกฤษนะครับที่ได้รายงานออกมานะ ก็ นะฮะข่าวมันบอกว่าแกเร็ธ เบลเนี่ยได้แจ้งต่อเพื่อนร่วมทีมของเขานะครับ ซุปเปอร์สตาร์คนหนึ่งในทีมเนี่ยก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ แกเร็ธ เบลได้บอกคริสเตียโนโรนัลโดว่าเขาต้องการกลับไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แล้วก็ต้องการอยู่ในลอนดอนด้วยนะครับโดยเป้าหมายเนี่ยเลือกไปที่สโมสรเชลซีนะครับถึงแม้ว่าช่วงหลังๆเนี่ยแกเร็ธ เบลครับจะมีข่าวเชื่อมโยงกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตามนะแต่ว่าก็อันนี้เป็นข่าวเฉยๆแต่ว่าณปัจจุบันนี้เชลซีก็มีข่าวเชื่อมโยงกับทางแกเร็ธ เบลด้วยและอีกอย่างหนึ่งครับคือเรอัลมาดริดก็ให้ความสนใจเอเดฮาซาด้วยเช่นกันนะครับ มันก็เลยทำให้มีข่าวมาว่าแกเร็ธ เบลครับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในสัญญาที่เรอัลมาดริดเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวเอเดฮาซาเหมือนเป็นการ ยื่นแกเร็ธ เบลบวกเงินเพื่อดึงตัวเอเดฮาซาไปนะครับ แล้วก็แกเร็ธ เบลก็จะไปเชลซีแทนอะไรประมาณนั้นนะครับก็รอดูกันนะยังไงก็ตามแต่ครับมันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าการย้ายนี้เกิดขึ้นระหว่างเอเดฮาซามาเรอัลมาดริดแล้วแกเร็ธ เบลไปเชลซีเนี่ย ผมคิดว่ามันจะเป็น big deal เลยนะครับและอีกอย่างครับแกเร็ธ เบลก็ สำหรับเชลซีก็ไม่ได้ให้ความสนใจทีมเดียวหรอกมันยังมีแมนยูอย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็ทีมอื่นๆชั้นนำเยอะแยะมากมาย นะครับที่พร้อมที่จะทุ่มเงินมหาศาลเพื่อคว้าตัวแกเร็ธ เบลด้วยครับถึงแม้ว่าช่วงหลังเนี่ยแกเร็ธ เบลฟอร์มก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่แหละส่วนหนึ่งก็มาจากอาการบาดเจ็บต่างๆอะไรนู่นนี่นั่นนะครับก็รอดูกันแล้วกันนะครับสำหรับเดลนี้นะครับว่าจะลงเอยกันยังไงนะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันนะครับ